ค่ะผู้หญิงที่ทำหน้าอกให้ใหญ่ขึ้นมีผลต่อร่าง มีผลข้างเคียงต่อร่างกายไหมคะและทำไมผู้ชายถึงชอบผู้หญิงหน้าอกใหญ่คะ
ครับ เอาละครับอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งลงอย่าเพิ่งลงเพราะนั้นเดี๋ยวจะถามผู้ชายนิดนึงชอบผู้หญิงหน้าอกใหญ่หน้าอกเล็ก
อ๋อพอประมาณครับ
พอประมาณนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราเรียกว่า sex appeal ของผู้หญิงก็คือมีหนึ่งใบหน้าครับบางคนก็บอกหน้าผากบางคนก็บอกตาบางคนบอกจมูกบางคนบอกปากต่อมาก็จะมองลงต่อมาก็จะเป็นทรวงอกต่อมาก็ดูสะโพกที่ผายดูท้องน้อยที่ เล็กๆทั้งหลายพวกนั้นเราเรียกว่า sex appeal คือมองเสร็จแล้วมันเกิดความรู้สึกแหม อะไรต่างๆพวกนี้งั้นบางคนอาจจะชอบสะโพกบางคนจะชอบหน้าอกทีนี้สำหรับคนที่ มีหน้าอกในรู้สึกเวลาเดินมันเป็นไงรู้สึกแหม มันมั่นใจนะครับมันมั่นใจแต่ต้องจำไว้ว่าถ้าเกิดทำหน้าอกหนักไปเนี่ยหนักไปเป็นไงมันก็ต้องถ่วงน้ำหนักใช่ไหมเช่นถ้าใส่สักข้างละสองร้อยห้าสิบซีซีสองข้างก็บดเข้าไปครึ่งกิโลแล้ว ถ้าใส่ไปข้างก็สามร้อยซีซีก็เกินครึ่งกิโลไปอีกใช่ไหมเดินไปเดินมามันก็เหนื่อยหลายต่อหลายคนหายใจลำบากหอบเลยก็มีนะครับนั่นคือข้อเสียส่วนไอ้ที่ว่าถ้าใหญ่มากเดี๋ยวเอามือจับแล้วมันจะระเบิดปุ๊บไหมคงไม่เป็นเนาะ